ชื่ออะไร
หาบุรีซู
อ๋อนึกว่านึกว่าของเป็น
กินเลย
เออ
เดี๋ยวคนคนเลี้ยงวัวอยู่คนนู่นนะ
โอ้เลี้ยงวัวอยู่เขื่อน
คอกผมพัง
อืมอืมอืม
ต้องอยู่หน้าคอกตลอด
โอ้
กันหลายตัวพยพไปอยู่บ้านญาติอยู่ประคนชัยนั่นค่ะ
ใคร บ้านน่ะ
ค่ะ เฮ้ยลำบากลำบนอพยพแล้วอพยพอีก
ไปกัน
จ้า
เออเป็นไงมาอยู่บ้านแล้ว
หากินแน่
เออ
จ้ะ
อันนี้ไหมครับ
นั่นแหละไป ทำพิธีทำอะไรกันเลยเขาจับถูกเกือบแกรุ่นยี่สิบเก้า ที่แกไปประสบอุบัติเหตุ
เขาเปิดยืดมาติมือเขาเปิดอยู่
จ้า
เปิดชดเชยบอก
แต่ว่าโรงเรียนบ้านเฮาเขาไปลูกเสือคนนี้
บรรยากาศบ้านเขาเป็นไอ้กลับมาบ้านเหรอ
กลับมาบ้านก็บ่มีเงินใช้เขากิน
คือสิอยู่ร่วมกันบ่ได้ดอกแบบนี้
เออ
เขา
มา
เยอะดี
ที่เออดี
เพิ่นมากู้ระเบิดซอยทหาร
อ๋อที่ตามกันมาก็มี
เพิ่นอยู่ไอ้ช่องสายตะปูนี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่
มาหาเสียงกัน กิโลนึงนี่แม่นี่
นักข่าวแหมเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ช่องสายตะปูเฮาหม่องใดผมอยากเห็นกระเป๋าเสียผายายว่าซั่นมาว่าซั่นเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง
เอาแล้วค่ะกับกับมีน
ย้อนบ่ได้อยู่บ้านนี่ล่ะย้อนบ่มีเงินใช้นี่ย้อน
บ่ได้บ่ดีดอก ให้ว่าบ่ต้องเปิดดีกว่า <laughs> อยู่ไผอยู่มันหากินไผกินมันดีกว่าตอนนี้ค่ะ
ห้าพันบาทนี่คิดว่าน้อยบ่หรือยังไง
น้อยก็น้อยอยู่ค่ะ เพราะว่าจ้ะเสียเวลาทำมาหากินไหมค่ะใช้สีลูกเรียนเนาะใช้สีงวดรถแน่หยังแน่จังซี่นะนี่
เท่าใดสิเหมาะสมเอาคันคันคิดใจ
ก็อยากได้เป็นหมื่นพุ่นล่ะค่ะ <laughs> จังสิเหมาะสม แต่ว่าก็ได้ส่ำนี้ก็เอา ยังยังดีกว่าบ่ได้ <laughs> ได้ห้าพันนี่ก็ยังดีจ้ะขอให้ได้เร็วๆเลยค่ะ เพราะว่าบ่มีเงิน
ฉันก็ว่าอยากให้สอนแต่คนไทยแล้วบ่อยากให้ไปสอนกับเขมรสอนมาแล้วค่ะ มันกลับขึ้นมาย้อนหลังเฮาผู้ป่วยมารักษาก็บ่อยากให้รักษากับเขมรเลยแหมให้อยากเอาแต่คนไทยเฮานี่ล่ะให้แข็งแข็งแรงกับเขมรรักษาเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็สิมาแว่งกัดเฮาอีก
แล้วได้เท่าไหร่ล่ะให้
ห้าพันว่าซั่น
พ่อบ่
อุ้ยเว้าเรื่องพ่อมันก็บ่พอแล้วเจ้านายเอ้
ใจอยากได้เท่าไหร่เอา
ย
ก็ชดเชยเท่าไหร่
ก็เพิ่นให้ส่ำนี้ก็สิเอาส่ำนี้ล่ะ
เออถ้าใจอยากได้เท่าไหร่เอา
ต้องเลยล่ะ มาเรียนเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกเขมรเชื่อไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืม
อืม
ให้อยู่ทีไรก็เป็นพิษเป็นภัยทุกทีเวลานั่นแหละ
อืมไม่รู้บุญคุณ
ไม่รู้บุญคุณ
เออ
ให้อยู่ตรงไหนก็เดือดร้อนตรงนั้นเลยค่ะ
เออ
ไม่อยากให้มาเรียนไม่อยากให้นี่ดอก
ถ้าเขาอยากจะเปิดด่านอยากให้เปิดไหม
ไม่อยากให้เปิดดอก
อยากให้เขาทำอะไร ไปเลย
ด่านปิดรั้วไปเลย อยู่เขตแผ่นดินใครแผ่นดินมันไปเลย
ไม่ต้องคบค้าสมาคมกันบ่
ใช่ ถ้าจะดีแล้วก็มันเป็นอย่างนี้นะไม่ดีจะดีกว่า
อืม
อืม
อันนอกจากที่ว่าเขาขอให้เด็กมาเรียนแล้วถ้าหากมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาล่ะ
ไม่ดีกว่าละ
บ้านใครบ้านมันดีกว่านี่
อืม
จ้าใช่
มากับเปลืองงบประมาณเราดิใช่ไหม
ก็
เออ
ตั้งแต่อยู่เขตนี้ตั้งแต่เด็กเนาะแต่ก่อนก็วิ่งสมัยคอมมิวนิสต์เกิด
อืม
อืม
มาจนบัดนี้ก็วิ่งสมัยปืนใหญ่อีกไม่
กลัวไหมแต่กลัวมันจะมีไหม
กลัวมันค่ะกลัว
แล้วงี้เตรียมพร้อมยังไงครับ
ก็ของก็ไม่เอาออกจากกล่องจากลังเท่าไรดอก เตรียมไว้มั่งเลยจ้ะกลัวมัน
อืม อะไรงี้ทุกวันนี้เราตั้งแต่มาเริ่มต้นค้าขายใหม่เนี่ย
มาก็ต้อง
การลงสินค้าลงขายของเนี่ยลงเยอะเหมือนเดิมหรือลดน้อยลงยังไง
ลง จ้ะ ของลดลงค่ะ ไม่กล้าอันนี้มากหรอกกลัวจะได้อพยพอีกรอบ
อืม
อืมลดลงเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
สาม จ้ะ เยอะอยู่ครึ่งต่อครึ่งนั่นแหละค่ะ
อ๋อลดลงครึ่งต่อครึ่ง
แต่มันยังไม่แน่นอนสถานการณ์โดย
อืม
อืม
ทำมาหากินกลัวมันยังไงยังไม่รู้เนาะรอบสามจะมีไหมหรือยังไง
แต่อ่า อืม
สมัยก่อนแต่ขนาดเคยมาอยู่อพยพตรงนี้นะสมัยฉันอายุ
อืม
อืม
สิบเจ็ดปี
ครับ
เขาให้อยู่ชั่วคราวตรงนี้
อืม
พอมาอยู่ปุ๊บกลับไปขโมยของเราไปหมดเลย ที่ <laughs> อยู่ตามไร่ตามสวน
เออ โอ
อืม
<laughs> ต้อนเดือดร้อนมาอยู่โอ้แม่ดีอย่างนี้แม่ดีอย่างนั้นให้ข้าว
อืม ให้อยู่ให้อยู่ให้กินให้ข้าวให้น้ำเนาะ
จ้าหุงข้าวหุงปลาให้กิน
พอไปแล้วขโมยของลงไปหมดเลย
ไปหมดเลยแม้แต่ไอ้ไอ้พวกขกอะไรตำข้าวตำพริกตำเกลือก็ไม่เหลือไก่ก็
อืม
โอ
ไม่เหลือในกระท่อม
้
เออ
<laughs> นึกว่าเขมรไว้ใจไม่ได้
อ๋อ
ไม่อยากให้เข้ามาเลยว่างั้นเถอะ
จ้ะ ดีจนได้ตอนเพิ่นมานั่น
อืม
อืม
โอ้ยแม่พ่อ
พูดเพราะเนาะ
พูดภาษาเขมรนะโอ้เอา
อืมพูด
อืม
ปุ๊กเอาปุ๊กเจียนเจ้จ้าฟังเขมรรู้อยู่
เพราะ อ่าอ่าอ่า
จ้ะ
อืม
พอแต่ไหนพ่อก็สงสารเนาะพ่อหุงข้าวหุงอะไรให้กินเขาก็เออไปเล่นกับกระท่อมสวนกระท่อมนาที่ไปกลับไปคืนเลยเอาของเราไปจนเกลี้ยงเลย
อืม
อืม
นึกว่าเขมรไว้ใจไม่ได้
เหตุการณ์นั้นเกิดเกิดขึ้นเมื่อช่วงไหนครับ ช่วงปีไหน
ช่วงปีไหนจำได้แต่ว่าฉันอายุสิบเจ็ดปี
สักช่วงปีสองศูนย์
จ้ะ
สมัยนู้นละมั้งเนาะ
จ้ะนั่นแหละนานแล้วล่ะ
ครับ
อืม
จนตอนนี้อายุห้าสิบกว่าปีห้าสิบแปด
อืม
อืมโอ้สี่สิบปีเลย
จ้ะ